ถามถึงตัวละครบ้างดีกว่า อย่างที่บอกเลยว่าเมื่อกี้ได้แบบแนะนำตัวละครแล้วก็ character ไปแล้ว อยากรู้ว่าตัวละครทั้งสองตัวเนี่ย ตรงหรือคล้ายหรือมีส่วนไหนที่แตกต่างตัวเราไหม อ่ะจินนี่ก่อนเลยลูกมา
ก็ของตัวหมอเปรมนะคะ ก็อย่างแรกเลยก็เป็นอายุละกันที่มากกว่าเพราะว่าทุกคนก็ที่แบบว่าอาจจะเห็นมาก็น่าจะรู้ดีว่าจินนี่แบบมีความติดเด็กแบบงองแงงงองแงงอะไรอย่างเงี้ยเวลาเล่นกับน้องเจหรือเป็นเพราะน้องเจก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าเวลาเข้าฉากเราก็ต้องพยายามปรับให้มันแบบว่ามีความแบบ
โตขึ้นมานิดนึง
แล้วก็เราต้องเกลียดเขาค่ะ เราต้องแบบ
ว้าย
เฮ้ย ทำยุ่งอะไรกับฉันนักหนาอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะจะไม่ค่อยกล้าทำอย่างนั้นกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นแบบ โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะก็อาจจะเป็นเรื่องนั้นที่ต้องปรับค่ะแล้วก็เรื่องครอบครัวของหมอเปรมด้วยค่ะเหมือนครอบครัวเขาจะค่อนข้างแบบว่าพ่อแม่ก็จะ strict มากๆเนาะแต่ว่าบ้านจินนี่ก็จะค่อนข้างแบบว่าตามใจค่ะ spoil ก็เข้มงวดแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่า strict ขนาดนั้นก็วันนี้คุณแม่ก็มาเชียร์ด้วยไม่รู้อยู่แถวไหน นะคะอยู่ข้างบนนะคะก็ ค่อนข้างแบบว่า ตามใจ
เข้าใจ ก็เลยกลายเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ยากพอสมควรเลยสำหรับจินนี่ด้วย
ใช่ค่ะ
เนาะอ่ะมาถึงเจน่าค่ะสำหรับน้องแพทกับเจน่ามีความคล้ายหรือว่าเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างลูกยากไหมตัวละครนี้
อืมจะว่ามันยากด้วย range อายุค่ะแบบหมายถึงว่าแพทอายุเยอะอะแบบแพทอายุเยอะกว่าเจมากอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
คือประมาณ10 กว่าปีอะค่ะถ้าเกิดอิงจาก
ค่ะ
ที่เขาแปลความมานะคะว่าแพทจะประมาณอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ห่างจากเจประมาณ10 ปีซึ่งทุกอย่างอิริยาบถที่แพททำ เจต้องมานั่งคิดใหม่หมดเลย การยืนการเดินการพูดหรือแม้แต่น้ำเสียงในการพูดเนี่ยเจก็ต้องเหมือนทำให้อายุเจมันเยอะขึ้น
ค่ะ
ค่ะแล้ว สิ่งที่เจรู้สึกว่าในตัวแพทที่จะไม่ค่อยมีอะนะแบบหมายถึงว่าที่จะต้องเค้นมันออกมา
อืมอืมอืม
คือความมั่นใจ
อ่า
แบบหมายถึงว่าตัวแพทมัน fierce
มากมันมั่นใจมาก
มาก มั่นใจมากคือชีสับชีปึ้งอะ
อ่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แต่เจก็ไม่ค่อยได้มีขนาดนั้น
เออชี feel ส้นเข็มตลอดเวลาในขณะที่เจก็ไม่มั่นใจเหรือลูกหรือยังไงนะครับเอ๊ะ
ไม่แบบหมายถึงว่า
เออโอเค
inner ข้างใน
inner ข้างในเออเออเออ
นึกออกป่ะคะอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ก็เลยทำให้แตกต่างตัวละครพอสมควรก็ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกัน
ก็เลยทำให้ ต้องเค้นหลายหลาย take อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็เลยเป็นผลออกมา
แม้กระทั่ง ถ้าเกิดทุกคนไม่ได้สังเกตแบบถ้าเกิดได้สังเกตนะคะแม้แต่ตอนที่เปิดลงจากรถอะ
อ่า เออ
ไอ้ที่ซีนที่จับแว่นอะ
เออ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 ยังไงซีนนั้นมันยังไง
ก็อันนั้นก็ต้องซ้อมอะ
หมายถึงว่าก็หลาย take เหมือนกันอย่างนี้หรอ
แม้ไม่มีบทพูดอะนะคะ
เข้าใจ
แค่เป็นแบบก้าวออกแล้วแบบ พี่นกขำอ่ะเจทำอ่ะก็เลยว่าแบบพี่นกคือผู้กำกับอะนะคะแบบขำว่าเจน่าเอาใหม่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราขยับมาฝั่งนี้นิดนึงลูกมาเดี๋ยวให้เขาเซตเวทีนิดนึงนะฮะเพราะเดี๋ยวเราจะมีเพื่อนๆคนอื่นมาพูดคุยกับเราด้วย
อ๋อ อ๋อได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คือเป็นซีนที่เรียกง่ายๆว่าเราก็เป็นไม่มีบทพูดแต่ว่าก็ยากพอสมควรเหมือนกันนั่นก็คือซีนกับจีน่า
ใช่ใช่ค่ะ
แต่แม่แอบเห็นนะว่ามีการบิดหัวเข่านิดนึงเพื่อหลบประตูรถอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากไปดูนะฮะเราไปดูใหม่อีกทีนะฮะ
Uncut นะคะ YouTube ค่ะ
จังหวะเดินลงจากรถสวยมากแต่จังหวะปิดประตูมีเอี้ยวนิดนึงเอี้ยวอึ๊บนึงเพราะว่าอาจจะได้เอาขาลงประตูเป็นจังหวะน่ารักดีนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันอ่ะจริงลูก
เวลา ห้าทุ่ม 15 นะคะ
จริงเหรอ
จริงว่าโอ๊ย ตายแล้วลูกฉัน เราเป็นดาราลูกไม่เป็นไรนะฮะถึงแม้ว่าเราจะสวยเราก็ตลกได้5 4 3 2 1ฮึบยิ้มลูกกล้อง
ค่ะ
อ่ะไปกันต่อแน่นอนนะฮะนี่คือการพูดคุยเกี่ยวกับตัวละครของน้องๆทั้งสองคนนะฮะแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะสนุกยังไงจะเข้มข้นยังไงนะฮะแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมีคนอื่นๆเนี่ยมาสมทบด้วยเรียกได้ว่ามาแบบว่าเติมแรงให้กับพวกเราด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะนี่คือความสนุกของซีรีส์พิษรักนั่นเองนะฮะไม่ได้มีเพียงแค่ตัวละครหลักนะฮะแต่เรายังมีนักแสดงอื่นๆอีกมากมายนะฮะขอเสียงกรี๊ดดังๆและปรบมือต้อนรับนักแสดงของเราด้วยนะคะน้องมิวธัญทิพย์นะฮะน้องเรเน่เวลโรนิก้าน้องเฟรมพัสตาน้องพลอยเอวารีนะฮะน้องไอกี้วีรพัฒน์น้องตองฉัตรดนัยนะฮะภูผานัทรวมถึงผู้ในการผลิตนะฮะจาก North Star Entertainment ค่ะพี่ติ๊กกัญญารัตน์นะฮะและผู้กำกับของเรื่องนะฮะพี่นกณัฐพรนั่นเองนะฮะ